สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจเป็นรถกระบะไม่เกิน สามแสน บาทบิมแนะนำเป็นคันนี้อีกคันเลยนะคะคันนี้ได้ตัว top เลยค่ะ เครื่อง สองจุดห้า และที่สำคัญเป็นตัวสูงด้วยค่ะ สำหรับข้างหน้านะคะ ไฟตาเป็นไฟตาฮาโลเจนนะคะ กระจังหน้าแบบ สอง ชั้นนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยค่ะสำหรับด้านข้างนะคะ ยางจะเป็นขอบ สิบหก ค่ะยางดีทั้งสี่เส้นเลยค่ะ ส่วนกระจกด้านข้างรุ่นนี้นะคะ จะปรับและพับด้วยระบบไฟฟ้านะคะ แต่งด้วยคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มือจับของโฉมนี้นะคะ จะเป็นมือจับสีเดียวกันกับตัวรถเลยค่ะ นอกจากลูกค้าจะได้ตัวยกสูงและได้ตัวท็อปไปแล้วนะคะ ภายในยังกว้างและที่สำคัญเลย cab เป็น open cab เปิดได้นะคะ ภายในกว้างมากๆเลย เป็นโซนด้านหลังนะคะ โซนด้านหลังนี่ยังสวยนะคะ กระบะ liner ไม่ถลอกปอกเปิกเลยนะคะ แล้วก็ liner นี้มาจากศูนย์เชฟโดยเฉพาะเลยค่ะ ปั๊มตาให้เรียบร้อยค่ะ โคโลราโดค่ะ รถสวยแถมบันไดขึ้นมาให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับภายในของรุ่นนี้นะคะ เบาะยังยังเป็นเบาะผ้าของเชฟเลยนะคะ แล้วก็คอนโซลกลางค่ะ ยังเป็นคอนโซลเดิมเลยนะคะ แล้วก็ใส่ซีดีได้วิทยุมาค่ะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อเซบิมมาได้ค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สอง สาม สี่ สี่ นะคะ หรือนัดชมรถได้นะคะ ร้านพิกัดติดกับปั๊มเชล เส้นโรบินสันสกลนครนะคะ ฝั่งเดียวกันเลย หรือช่องทางการติดต่ออื่นๆค่ะ Facebook TikTok ไลน์ แอดขายดี แล้วก็ YouTube นะคะ รถที่ร้านค่ะแต่รถเกรด A ค่ะ เยอะมากเลย